You know it is. Take a Flawless, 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 yeah. Buffy the Vampire Slayer with these Cartiers. Flawless, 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 yeah. Even though she is in love, I am still heartless, yeah. Step the party, pop like Molly. I was that fresh young nigga. Young nigga, yeah, I'm fly like Molly. Yeah, I'm so raw, I don't even use a condom outside. When I play golf, only time for a par. All of my watch cost me a new car. Married my bitch and I treat her like Marge. So for my street and I still take the yeah. Shout out my G D, this that right here, this shit got me this. When lucky you eliminate, crush at the slim. This shit got me like my lucky you eliminate. Rock Balenciaga on Dicky. I got you stupid act like they with this person. I think they really look sticky. I never handle with me. I was just missing a boogie with me. I was the one that was pushing the limit. Ran up the numbers like it was a scrimmage. Ran up the bands, you broke that nigga. Ran up the brand new games. I got them racks on my own pants. You niggas right here. You know it is. Take a person and take it to free. Money falling like this. Flawless, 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 yeah. Buffy the Vampire Slayer with these Cartiers. Flawless, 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 yeah. Even though she is in love, I am still heartless, yeah. Step the party, pop like Molly. I was that fresh young.
อ๋อผมลืมเปิดไมค์ สวัสดีครับเจเจล่าสวัสดีครับผม เอ้ยยาเซมิสวัสดีครับ แชทอันนี้ขึ้นมาพอดี ยาเซมิสวัสดีครับผมเมื่อกี้ผมลืมเปิดไมค์ เพราะว่าคุยอะ ก็ว่าไม่พูดคนเดียว
อ่ะมันเกิดอะไร
ขอโทษครับขอโทษครับ
ไงดูไว้ไง
ฮัลโหลจาดฮัลโหลจาดทุกคนสวัสดีครับ
ไม่เดว
มาได้ อยู่ไหนใช่อยู่ที่ไหน
จะวันสงกรานต์แล้วไง นี่เข้ามาทวงบัลลังก์ไง
ขาดหนึ่งพอดีเลยอ่ะขาดหนึ่งพอดีเลย
นี่ไง
จริงครับจริง
มารับหน่อยครับ
มาไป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 
ผมอยู่เลเบลล่างอ่ะ
แขนอะแขนอีสีม่วงอะ
ขอโทษครับยาเซมิ
ไปไป
เมื่อกี้แชทแรกขึ้นมาพอดีเลยขอโทษครับ
คือมันสามารถซื้อชุดไปให้ได้เลยปะ
ผมผิดไปแล้ว
เอาไปเปลี่ยนได้ปะ
ผมผิดไปแล้ว
คือไม่ไหวกับอีตี้ม่วงอีตี้ม่วงอ่ะไม่ไหววะ
ไม่นี่ใส่ปีกใครอยู่ก็ไม่รู้เนี่ย
ปีกแก๊งปีกแก๊ง
ครับไปส่งของกับผม
โอ้ยมันอยู่อันไหนไม่รู้อ่ะ จะโดน
อยู่ในกระเป๋า มั้ง
เกือบโดนแล้ว ขอโทษครับญาติเซมิผมผิดไปแล้ว ของพร้อมเล่นสุด
จำอีตี้หัวม่วงเอ้ยไม่ใช่หัวม่วงอีตี้ม่วงได้ปะอีหัวเขียวๆอะ แม่งไม้สองทีเดียวแตกทุกคนเลยอะ เวอร์ไปปะวะ
เขาโหดเขาโหด
โหดไปเดียวมัน
กันเถอะนะครับ
ตัว หรือไม้กูเหี้ยวะ
เอาใหม่พี่เหอะเอาใหม่เอาใหม่
ไม่ไม่ไม้สี่ไม้แดง
ขอโทษครับ
เออไอไอหัวเขียวไอชุดม่วงนะไม้แดง
ไปน้องเดียวมาแล้วเดี๋ยวน้องเดียว
เดียวเดียวขึ้นรถเดียวขึ้นรถ
คันไหนอะ
รีของไปรีของ
ข่าวล้วนข่าวล้วนข่าวล้วน
คันไหนรู้คันไหน
กระบะข่าวล้วนกระบะข่าวล้วนขวา
กระบะกระบะชิ่งเหรอ
เฮ้ย ติดเครื่องเสียงได้ไหมเนี่ยคันเนี้ย โอ้โหมีจอข้างหลังด้วยเหรอ มันสุดยอดเกินไปไหมเนี่ย เอา วันนี้มาแอปแดงนะครับผม เออผมจะทำอะไรนะลืมแล้ว เพราะว่าใกล้สงกรานต์แล้วนะครับ
โอ้โห หัวแดงไปปะ
เอาเทศกาลสงกรานต์เนาะพี่ชลอตเราต้องอิน เฮ้ยมันโหดอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
อย่าเดินพลาดอย่าขัดนะ
โคตรเท่อะ
แล้วไม่นั่งไม่เข้าใจยืนอยู่นั่น
เดี๋ยวนี้ร้องเพลงนะทุกคนเตรียมนะเตรียมโยกนะ
โอเค ไป
หนุ่มโฟหล่อเฟี้ยวมีผม
มีผมคนเดียวไอ้รูปหล่อจริงๆนะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยพี่เหรอเหรอเดี๋ยว
เมื่อวานแว้นไปบางบอ
เอเออ
น เมื่อวานแว้นไปบางบอนสาวๆบางบอนเขาบอกว่าอะไรนะ
ใบประกรณ์ใช่ไหมเนี่ยแถมแถม
เอ อเออหนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียว
ติ๊กต็อก ยังไง ได้ปกติ
รูปหล่อจริงๆ
นะครับผมแต่วันนี้
นะเนี่ย
อยากมาไลฟ์บ้านแดงนะครับ
เมื่อวานแว้นไปปากเกร็ด
ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด
เมื่อวานแว้นไปปากเกร็ดสาวๆสังเกต ถามว่าณเดชน์ใช่ไหมเนี่ย
ทำไมไม่เลี้ยวไปเปลี่ยนชุดให้ดำก่อน
ก็นั่นน่ะสิ
คือดำอยู่อย่าง
ดำอยู่
เออแต่ดำอยู่อย่าง
คือจะยับดำอยู่อย่าง
เออ
ก็พี่อาสนะเป็นอาซุยอะเอาไง
เออ รู้และจุดเริ่มต้นการเปลี่ยนชื่อสลับใส่คือใคร
เออชื่อเรียกอะไรวะชื่อเรียกอะไรอ่ะ
ดราม่าอะไรลองกองสรุป
เจ็ดศูนย์ห้าสี่ที่ห้า
เจ็ดศูนย์
ไม่แกไปดูเดี๋ยวฉันส่งให้
ไม่ชินเสียง
คือแรงมาก
เจ็ดศูนย์
ได้
เราเป็นคนในแก๊งป่ะ
ไม่เห็นอะ
อยู่อะ
ที่ออกมาทำร้ายผู้หญิงอ่ะแล้วคือแล้วดูไว้โพสต์โพสต์เอาเอาออกจากแก๊งเลยอะ
เอออันนี้
โพสต์เป็น
อยู่ตรงกระเป๋า
official เลยอ่ะเขาชื่อเขียวไว้อะ
อ๋อเห็นแล้วมี
ที่เล่นคู่กับมิเกลอ่ะ
ใช่เหรอ
คนชื่อเขียวเหรอ
ใช่คือเวลี่จีเขาชื่อเวลี่จีแล้วคือเขาอะทำร้ายผู้หญิงแล้วผู้หญิงอะอัดคลิปแบบคลิปเสียงไว้แบบโดนต่อยโดนอะไรมาโพสต์แฉ
คือเราสามารถเมาส์กันตรงนี้ได้เลยเหรอ
ไอ้ที่ที่โดนทำร้ายอ่ะเห็นอยู่แต่ว่าตอนแรกอะไม่รู้ว่าคนคือใครเข้าใจไหม
เราเมาส์กันอย่างนี้ได้เลยเหรอ
เห็นปานี่แชร์
นี่ฟังนะเมาเลยคนพฤติกรรมไม่ดีก็แฉไปเถอะ
ทุกไม่มันก็สามารถพูดได้อยู่แล้วเรื่อง
ก็น่าจะได้อยู่
เพราะว่าทางทาง
ไม่คือเราสามารถ
เขาออกมาอันนี้แล้ว
ไม่คือเราสามารถ educate ได้ไง educate เรื่องการกระทำไงว่าคืออะไรอะไรอย่างนี้คือมันไม่ควรทำอยู่แล้ว
เราสามารถไปเล่นสงกรานต์ได้เลยนะคืนเนี้ย
เออ
เออไป
คือสีลงสีลมเขาเล่นกันแล้วนะ
เอาไงล่ะจะไปไหมก็มารับสิ
เออไปรับสิแล้ว
ไม่นี่ไปไปไอ้นี่มาแล้วรอบหนึ่งแต่ว่าไม่ได้ไปเล่นน้ำไปเลยซื้อของกิน
แครอทอยู่หน
ที่ไหนอะ
สุดท้ายไปไหนวะลืมชื่อ
เปียกไหม
หลวงหลวงอะอะไรหลวงหลวงนะ
สนามหลวง
สวน
เออเออสนามหรือสวนนี่แหละลืมอะ
อ้าวเกิดอะไรขึ้น
เอ้า ไปมาจริงปะเนี่ย ไปมาจริงปะเนี่ย
ไป ไปไปมาตอนแรกจะไปดูพาราดอกแต่ว่าเขามาได้
ใครปักมาตรงนี้อะปักมาทำอะไรอะ
สี่ทุ่
ใครออกมาทำอะไร
ยังไม่เล่นปกตินะคะ
ใครปักอะ
แต่ว่าอยากมาภาพสวย
สารภาพมา
เอา
สารภาพมา
ๆรถมันเฟี้ยวไปวิญญาณมันนั่งได้กี่คนเนี่ยคันเนี่ย
น่าจะได้หกปะ
เปิดเพลง
หกหกหก
ไหนๆแล้วก็เปิดเว้นฟอร์สักหน่อยนะคะพี่ย่า
โอ้
เว้นฟอร์สักหน่อยอะเว้นฟอร์หล่อเฟี้ยว มา เพลงเนี้ยอยู่กับสงกรานต์ตลอดไป
ใหม่หอชิว
รถแซดรถแซดรถแซด อุ้ย เป็นแค่เอาผ่าจะมาชนกับรถกระบะซิ่ง
เออ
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 อย่าเพิ่งลงเด้ออย่าเพิ่งลงเด้อ
เอาเออ
อืมบอกว่าอย่าเพิ่งลง <laughs> เข้าใจคำว่าอย่าเพิ่งลงไหมเนาะ
โอ้ยรีบปะ แม่ยังไม่ทันลงรถตีเลย
คือไม่ชินเสียงจูดเลยอ่ะ
เออ
กลับบ้านด้วยกันแต่เสีย
ยังไง เอายังไงเอาเร็วเร็วเร็ว
เอาเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวนี้เปิดนี่เปิด
เปิดเปิดเปิดแต่ตามเดี๋ยว
เปิดเปิดเปิด
ไปอ่ะสีไหนสีไหนว่ามาทีละ
ตามไป
แดงแดงก่อน
สีเอาทีละสี
แดงแดงแดง
โอเคโอเคโอเค ลีแดงจะ
เออ ก็ตีหัวใครไม่แตกเลย โอ้ my god อยากพูดแบบ เยอะแยะนะครับมาที่เนี่ย เออ ถ้าผมว่าภาพในอันนี้น่าจะสวยกว่าด้วยไหมครับ เพลงดังไปไหมครับ
จบแล้วครับจบแล้วครับ
เอา
ถ้าเพลง ถ้าเพลงดังไปบอกได้นะครับทุกคน
ไม่สนุกเลย
ยังไม่ได้เล่นเลย โอ้ ยังไม่ได้เล่นเลย ใช่ไหมเนี่ย ได้ใช่ไหมครับ โอเคครับ
พี่พี่ไปชุบสีแดงหน่อย
แม่แล้วใครจุ่มอ่ะ
ไม่รู้อะ
ใครจุ่มใครจุ่ม
ไอ้สีเสื้อสีเสื้อ
เสื้อชมพู
รักพ่อสีชมพู
โอ้ย
แค่ดีนะครับ
ไอดีสองศูนย์หกศูนย์ครับ
อ๋ออันนี้เห็นแล้วลองกอ ผู้ชายคือคนที่ชื่อเขียวเหรอ
ไม่ค่ะพี่คะ
ก็ฉันฉันเห็นมันยังเดินมาต่อยอยู่เลย
ถึงเร็วจริงๆหรือเปล่า ไม้ไม่ตีไม่ชี้ใครเลยอ่ะ
ไม่ชี้เหมือนกันเวอร์
สงสัยคนต้องเป็นฉึกฉักแล้วสินะ
ไปไปไปท่อแลนไอ้นี่แลนฟ้าด้วย
ไปเลยจ้า
แลนเงิน
จูจูจูจะอยู่นู่น วันนี้สุดท้ายกลับมากินข้าวที่บ้านนะครับ
ท่อแลนน้ำเงิน
ซื้อข้าวไข่เจียวกินไปแค่จานเดียวนะครับ
ไปมิกไป
แพงเกิน
อูรถหนักหลังหนักหลังมาก
ไปไปไปมิกเพื่อนมิกไปเลยมิก
ผมจะไม่ไว้ใจพวก
จ้าจ้าเบสกำลังไปนะ
พวก ขายอาหารที่มี เอ่อ ที่อันนี้แปะไว้แล้วนะครับ
ถ่วงหลังหน่อยจ้าถ่วงหลังหน่อยนะ
เรียกมิกได้เรียกแครอทด้วย
ที่ไม่มีราคาแปะไว้นะครับ ข้าวไข่เจียวห้าสิบบาท แถมข้าวกระจิ๋มหนึ่งไข่เจียวลูกเดียว
เออจ้าจ้าได้จ้ะได้จ้ะ มามามา
พอเลยจบ อ่ะ อู้ เอา เอา คือนี่ตุยมีใครรู้ไหม คือนี่ตุยนะ มีใครรู้ไหม คือ ครูบุคะ ช่วยผมด้วย
ของการ
ดับอาณาเตียวเด็กดี
ไม่สาเหตุของการที่ไม่ถือไม่เกาะแน่นๆน่ะ
เฮ้อ เมื่อกี้เกิด เมื่อกี้เกิด
หนูก็
เกิดอะไรขึ้น
เหินหนูก็เกาะหลังดีๆลูก
ทั้งๆที่ตอนนี้เสียงคาดเข็มขัดดังมากแต่ผมไม่ได้ยินอ่ะ
อะไรนะ เอ้าส่งเอาโทษเสร็จแล้ว
แม่พ่อมันได้ไหม
เขียวไม่รู้ใครเดินนะคะ ไม่รู้เสียงใคร
พ่อล้างปากได้ไหมพี่
เอาไม่เอาเท่านี้หรอ
มันจะกระตุก
อ๋อเพราะว่าใกล้ใกล้ไอ้นี้
เออเอาขาหนีบเสาไว้
แต่ว่าไม่ไม่
เออ
เอา
หน่วง
กระตุก
เออเออเออ
มันใกล้
จริงพี่ฉลาดไม่ได้เล่นไม่ได้
มาก
หน่วงจริงหน่วงเฮ้ยแต่เขาสองคนเองนะ
เออใครสองคนปามามา
เออก็ได้อะ
เออดูเขาเก็บหมดล่ะ
ก็ให้เขาชุบด้วยแล้วกัน
มีดมีดมีดพูดได้นะครับตรงนี้พูดได้
ใช่เกิดอะไรขึ้นคะคุณแม่มากันเต็มเลย
เอาไม่สองแหละเดียวนั้น
อะไรอะไรบอกสองคนไง
มีอะไรนะมีอะไร
เออโดนสึก ไม่ค่ะพี่คะถึงเร็วจริงๆหรือเปล่า สะใจน้องจะอยู่ยาวเป็นสักก้อยสาวก็พี่คนเดียวเออเออเนินว่าแล้วมันจึงตุย คือ จิวทำอะไรตรงนั้น คือผมนอนไวมากทุกลูปเลยนะครับทุกคน สงสัยคงต้องไปวอร์ม เล่น ห้า เอ็ม ให้มากกว่านี้แล้วสินะ ชุบ ไม้มาเอาใหม่ อุ๊บ เอา เขาไม่ติดครับทุกคน
ซ้ำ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 
ผมไม่อยากชุบเลย มีคนมาครับมีคนมามีคนมา
เอา
เหมือนพี่แครอทกับจูดหาย
โดน โดนถีบตุยที่นู่น
แล้วมาแล้ว
แต่อ่ะแล้วจูดอ่ะอ๋อเอา
เอาเขาออกมาด้วยเอาเขาออกมาด้วย หมดแล้วเขาหมดแล้ว
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
หมดแล้วเขาหมดแล้วเอาเขาออกมาด้วยเอาเขามาด้วย
มามาซุกขนม
มีคนมามีคนมา
ชึบ อุ้ยข้าวจะหมดไม่เคยมีข้าวกินเลย
จำไว้จำไว้จะเสร็จ
อยู่ไหนก็ไม่ทราบ
โอ้ยกัน
เอ้ยเอา อะไรวะ พาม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  คือ
คือเก้าเก้าแล้วอ่ะ
ว่าอันนี้ผมอยู่เป็นอยู่ไหนนะ ใจเธอยังไม่เปิดออกอ้ออ เขาออกอย่าง
ซ่อมเลย
เมื่อกี้วิ่งไป
คนกำลังหิว
ซ่อม
ไปกันไม่ทัน
ข้าวอยู่ รีบไปหาข้าวกินเร็ว
ใช่ ซ่อมนะนี่ซ่อมนะ
ชึบ ใช่ครับภาพ smooth กว่าเยอะด้วยครับ เอา หรือผมควรจะให้โอกาสต่อต่อดี
เฮ้ยหมดแล้วเหรอ
เอาพี่แครอทตุยนี่นะ
ใช่ เพื่อนผมก็ชวนเพื่อน
ไม่เห็นพี่แครอท
เอามันเกิดเองได้แล้วเหรอ
อืมเขาชุบ พี่อาสนะ เขาชุบ ไม่รู้อะครับไม่รู้ว่ามันหมุนไหม ผมยังไม่ได้ลองหรือว่าผมไปลอง TikTok ดี แต่ในเนี้ยผมเล่นในนี่ลื่นดีครับ เล่นอาวุธได้ลื่นดี
ยังไม่
เข้ามาเข้ามา แต่กันให้มันเหลือแค่คนเดียวสองคน
รู้สึกภาพมัน smooth smooth กว่า เออ เออดีนะว่ายังไม่แตก ใจเธอยังไม่เปิด โอ้ผมไม่น่าปล่อยคลิกซ้ายเลย เออ เออ อุ้ยโดนเก็บสองเลย แต่นี้ก็อยากไลฟ์ต่อๆนะครับ จะได้ engage ใหม่ๆ แบบบึ้มๆ ผมอยากให้ฟอร์มันถึงพันไวๆแต่ยังไม่ถึง พี่พอสอคนนี้โหดมาก พอสอคนนี้เก็บไปแล้วสาม มาหนึ่งได้ถึงสาม มาหนึ่งได้ถึงสาม ได้ถึงสี่หรือไม่อืม อ้าว เหลือพี่เขียวคนเดียวแล้ว พี่เขียวสู้เขา เราทำได้ พี่เขียวเออเอ้ยพี่เขียวยังอยู่ พี่หลอดยังอยู่ พี่หลอดว่าไงครับ ว่าไงครับ เออ ฟาดหัวแฟนตัวเองไปหนึ่งนะครับ นอนไปแล้วหนึ่ง สวยครับ พี่เขียวพี่เขียวตัวแมพ เออไปโผล่ตรงไหนนะ ตัวแมพไปแล้ว มาตรงนี้แล้ว ชึบ เพลงเข้ากับเทศกาลช่วงนี้ไหมครับ ชึบ อึบ ชึบ ใช่ครับ ใกล้แล้วครับผม อีกไม่ไกล อีกไม่ไกล แค่เอื้อมเท่านั้นแหละ ว่าผมควรไปไลฟ์ ต่อต่อเอ้ยเพลงนี้ขึ้นมา เจ้าที่แรง แต่ว่าผมชอบ ชอบ ความลื่นตอนไลฟ์ที่นี่นะครับ ไลฟ์มยทอ่ะใน ติ๊กต็อก ผมกลัวหมุนอ่ะ
เข้าชุบไปหน่อยดิเข้าชุบไปหน่อย
อ้าว ผมพิมพ์อะไรไปเหรอครับใน ติ๊กต็อก ผมพิมพ์ว่าอะไรเหรอครับ ผมไม่ได้พิมพ์ว่า ไลฟ์บ้านแดงเหรอครับ พิมพ์อะไรเนาะ ขอเช็คก่อนนะครับ <laughs> พิมพ์อะไรก็ไม่รู้ คือจะพิมพ์ว่าบ้านแดงนะครับ บ้านแดงนะครับ บ้านแดงนะครับ ชื่อช่องว่า Deleiei พยายามไม่ไม่บอกผมก็ไม่รู้ ผมก็จะเป็นชื่อนั้นเหมือนเดิมนะครับ โอ้ยยังไงยังไงจะต้องเอามาเป็นทรัพย์สิน คือลงผิดนะครับ ก็ว่าพิมพ์อะไรไป
ที่ไหน
หรือว่าไลฟ์สองสามที่แปดที่ไปเลย เอาเกิด ครบยังอ่ะ คือเราโดนพี่คนหนึ่งเก็บสามอ่ะ
ไม่ใช่ เมื่อกี้พี่
คืออะไรเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้
พี่เองพี่ตีหัว
ไม่แกฟังนะคือ ทุกคนทุกคนฟังนะไม่ไม่ต้องเศร้าชนะตี้เดียวได้พอใจแล้ว
ไม่เกิดเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้เล่าดิ
พี่ตีหัวเดียวเอง
อ้าว
ไม่ใช่เมื่อกี้คืออะไร
แล้วเขาก็เลยเทรดพี่
ไม่รู้ว่าเขาว่าไหวไหม
คือมันมีคน มีคือตอนฉันมาใช่ป่ะคือ อีหลอดอีหลอดอะไรวะหลอดปั๊มเกาะมันกระตุกไงมันเลยไม่ มันเลยไม่นี่ไงมันเลยไม่ขึ้นให้ฉันปกติหลอดมันเร็วไง
หรือว่าผมควรเปลี่ยนไปไลฟ์ตอนตอนดี
แก้แม่งดิอีสัตว์นั่นอ่ะ
คือดำเหรอ
ชุดดำอ่ะเออใคร
กด กดชุดดำคือใครวะ คนไหนอ่ะ
น่าจะแกงเอ็กดี
ที่แม่งมาคนเดียวอ่ะ
เจ๊น้ำตาลตกเวอร์
ทำไมอ่ะ มันเป็นอะไรอ่ะ เมื่อกี้ไม่ได้ดูมัวแต่ไปอ่านดราม่าได้ใจ
เก่งนะอีเหี้ย พูดว่าอะไรวะพูดมันมันพูดว่าอะไรวะ
ใจเย็นนะคะผมพูดกับพี่แครอทเหรอ
มันพูดเหรอ
ฝากอะไรนะฝากฝากชุบอะไรเหี้ยสักอย่างไม่รู้
อะไรเขาว่าพี่แครอทเหรอ
ไม่ได้ว่าแต่มันพูดแบบ
เอาพูดพอได้พอได้อ่ะอ่ะพอได้พูดพอได้
ไม่รู้
ใช่ไหมอารมณ์ประมาณนี้ปะ
แบบฝากชุบฝากชุบหน่อยเว้ยอะไรอะไรวะฝากชุบหน่อยนะเว้ยอะไรเหี้ยอะไรแม่งไม่รู้
ใจเย็นๆนะคะทุกคน เติมน้ำตาลกันหน่อยใกล้วันสงกรานต์แล้วนะ ได้เวลาโย่ๆบดๆกันแล้วนะ
เอาแม่งดิอีเหี้ย ไปรีของที่รีที่เลเวลด้วย
เฮ้ยนี่เขาติดไฟแล้วเนี่ย
ไปไปไปก่อนได้เลยนะแบบ มันนานอะครับนาน
อยากอุ้ย
อุ้ยมีถังน้ำด้วยอ่ะ
ฉันฉันขอไปด้วยแต่ขอครับก่อนได้ไหม
มีถังน้ำด้วยครับทุกคน พร้อมอ่ะ พร้อมอ่ะ มันยังเอาของตรงนี้ได้ใช่ไหมครับ มีถังน้ำตรงนี้ด้วยอ่ะ โอ้ผ้าเป็นแผลเลยสิบสี่เอาผ้าเป็นแผลไปด้วย ดีนะครับ มันใช้เงินอ่ะ มันทำตรงนี้ได้เลยง่ายๆ หลายที่ไม่น่าไหวนะคะ เพราะว่าเน็ตผมค่อนข้างกากเลยทีเดียว
เออ แอไม่ต่างกันนะ
ดูค้าดูแถมถึงสู้ฟัด ก็เลยเลิกเล่หมัดกับเจ
คืออยากแก้มันอะตามหามันก่อนได้ปะ รู้แต่รู้ว่ามันขับแมงลาเรนอะใช่ไหม
ใช่ใช่คัน
Let's go let's go let's go let's go เอ้ยยังขาดคนหนึ่ง เอ้ยนี่ผมขับเอ้ยผมขับนี่หว่า ใครก็ได้ขับหน่อยครับ มีใครสนใจขับรถไม่เอ่ย
นี่ไง เธอมา เพราะว่าเธอคือดวงใจ เธอหนึ่งความหวังและเป็นลมหา
หรือว่าผมไป
ย อ้าวพี่เอาสุนัขไปไหนอะ
ไปตอตอดี
แคสเหรอ
น่าจะใช่นะ
งั้นเราไปเลเวลล่างไหม
ไปทำไมอะพี่เข็ม
คลีของอะของจะหมด
ไปแกะเต็มเลย
ดวงใจ นั้นเหนื่อยมากไปและไม่ว่าเมื่อไร
งั้นเดี๋ยวผมไปขึ้น
อย่างน้อยรู้ตรงนี้ยังมีฉันคอยห่วงใย
ดังนั้นเดี๋ยวผมไปขึ้นใหม่ใน เอ่อ ตอนตอนนะครับ
ไป
อันนี้
แต่ว่า
ไปชุด
เขาเจอกันในเกม
เดี๋ยวขอเซตไลท์สักสักพักนะครับ
ใครเหรอ
ต้องเซตไลท์ด้วย
นั่นแหละดูไว้อะ
เดี๋ยวขึ้นใหม่นะครับ
ไม่รู้